มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง เราคุ้นเคยกับชีวิตที่โชคดีแบบทุกวันนี้มากเกินไป การออกไปพบเจอความลำบากให้ชีวิตบ้าง หรือออกไปพบเจอคนที่มีชีวิตลำบากบ้าง ก็อาจจะช่วยให้เรากลับมามีสติขึ้นได้ว่า จริงๆแล้วชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า การกินอิ่ม นอนหลับ รับผิดชอบตัวเองได้ เท่านั้นเองค่ะ ที่มาหนังสือ ล้มลุกเรียนรู้ Fail and Learn เขียนโดยธนาเธียรอัจฉริยะ หนังสือเล่มนี้เขียนจากประสบการณ์ตรงของนักเขียน อดีตแม่ทัพใหญ่ผู้ดูแลด้านการตลาดของ DTAC และ SCB ผู้ปลุกปั้นแอปพลิเคชัน Food Delivery Robinhood ให้ติดตลาด โดยภายในเล่มได้ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวบทสั้นๆ ใน 4 หัวข้อหลัก ได้แก่ Passion ความพยายาม ความตั้งใจ และการล้มลุกเรียนรู้ ขอหยิบยกเรื่องราวบางส่วนภายในหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ 1. เปลี่ยนจับผิดเป็นถูก จากเดิมที่คนเรามักชอบจ้องจับผิดคนอื่น โดยเฉพาะหัวหน้างานหรือเจ้าของบริษัท พยายามจับผิดลูกน้องว่าทำงานไม่ดี ไม่เป็นตามกฎ เข้างานสาย กลับบ้านเร็ว ทำผิดขั้นตอน สารพัดการจับผิดเท่าที่จะหาจุดผิดให้เจอได้ แน่นอนว่าย่อมทำให้บรรยากาศการทำงานอึมครึม คนทำงานก็เครียด คนที่จ้องจับผิดก็ถูกรังเกียจแบบเงียบๆไป เรียกได้ว่าไม่เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ในขณะเดียวกัน การจับถูกคือการเอาเรื่องดีๆที่คนหนึ่งทำได้ มาบอกให้ทุกคนได้รับรู้และปฏิบัติตาม และยังเป็นการส่งเสริมให้พนักงาน พยายามหาวิธีการใหม่ๆ ที่จะทำให้ลูกค้าได้รับการบริการที่ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ 2. วิกฤตของบริษัทคือโอกาสของลูกจ้าง ใครที่รู้ตัวว่าเป็นพนักงานระดับกลางๆ ไม่ได้ดีเด่นเก่งอะไรเป็นพิเศษมาก่อนใคร ไม่ได้มีเส้นสายตระกูลใหญ่ หากบริษัทมีวิกฤต นั่นคือโอกาสที่คุณจะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เพราะเราได้โอกาสในการทำในสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำ และเป็นโอกาสในการสร้างเอกลักษณ์และผลงานสำคัญของเรา ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอวิกฤตอยู่ตรงหน้า ขอแนะนำให้คุณรีบกระโจนเข้าไป เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โอกาสที่สามารถทำให้มันพลิกได้ แม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นแล้วค่ะ 3. สุขสันต์วันธรรมดา คนเราเมื่อผ่านช่วงชีวิตที่แย่ที่สุด เรามักจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ลดความฟุ้งเฟ้อไม่จำเป็นออกไป และค้นพบว่า แค่มีอาหารรสชาติธรรมดา กินอิ่มท้องโดยไม่ต้องเป็นอันตราย ก็ถือว่าเป็นความสุขของชีวิตแล้ว หรือการที่ไม่เจ็บป่วย ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากแค่ไหนแล้ว สูตรสำเร็จของคนอื่นอาจไม่ได้เหมาะหรือพอดีกับชีวิตของเราเสมอไป แต่ละคนก็มีสูตรลับความสำเร็จของตัวเอง แต่การเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นตัวช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายในเวลาที่สั้นลงได้ค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่ Maruey